สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับผมคือเซี่ยงหล่อซือนะครับวันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่อง เส้นขีดตัวอักษรจีน ในแพท เจ็ดจุดสี่ นั้นนะครับจะออกแบบไหนนะครับข้อสอบเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับแล้วก็ ตอนแรกนะครับเราจะมาดูว่าเส้นขีดอักษรจีนนี้ ถ้าเราใช้พู่กันเขียนนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราก็ทำไมต้องตามเส้นขีดแบบนี้ ต่อไปเราจะใช้ พู่กันมาทดลองเขียนดูเส้นขีดพื้นฐานของ ตัวอักษรจีนนะครับ กระดาษที่ใช้ครั้งนี้เป็นกระดาษที่มีมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือตอนเราใช้จะไม่ได้ใช้หมึกนะครับ ใช้แต่พู่กันกับน้ำเปล่านะครับเมื่อเขียนลงไปแล้วก็จะมี ลายตัวอักษรออกมานะครับ ข้อเสียก็คือพอผ่านไปเวลาแป๊บเดียว ตัวอักษรที่เราเขียนมันจะแตกออกมาครับลองดูนะครับฉะนั้นก็คือเราจะเขียนเส้นขีดอักษรจีนตัวแรกคำว่าเตียนนะครับ เตียนนะครับเตียน เตียนของจีนนะครับก็อาจจะเขียนในหลายเปรียบนะครับไม้เปรียบโหยาวหน่อย หรือว่า กลมๆหน่อยก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเตียนนะครับเตียนครับ ต่อไปก็คือเหิง เหิงนี้ในภาษาไทยเรียกว่าเส้นขีดของ นะครับเหิงนะครับ อ่าเหิงให้เราเขียนไปจาก จากซ้ายไปขวานะครับเหิง เหิงเสร็จแล้วก็จะมีสู้ สู้ก็คือเส้นขีดตั้งไม่เส้นขีด ตรงนะครับสู้ ครับ นี่สู้อีกตัวหนึ่งนะครับ สู้ ต่อไปก็คือเผ เผนี่เราจะจากจากขวาลากไปซ้ายเผ นะครับเผอีกตัวนึงนะครับ เผ เผก็คือหน้า หน้านะครับเอาหน้า โอเคหน้าประมาณนี้นะครับ หน้าสีแล้วยังมีอีกตรงก็คือเจ๋อเจ๋อนั่นก็คืออาจจะมีสู้เจ๋อ อันนี้คือสู้ เจ๋อ หรือว่าเหิง เจ๋อ นะครับอีกแบบก็คือ สู้เจ๋อเจ๋อวานโกอันนี้ก็มาจากเจ๋อหมดนะครับ ยังมีเส้นเขียนพื้นฐานเส้นหนึ่งก็คือถี ถี นะครับหรือว่าเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเขียนขึ้นไป นะครับเขียนแบบง่ายๆก็คือขึ้นไปเลยอย่างนี้นะครับ หรือว่าอย่างนี้ นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเรียกว่าสู้โก 竖钩นะครับ 竖钩ครับเส้นเขียนพื้นฐานของจีนก็คือมีประมาณนี้ครับเมื่อกี้เราเลยเขียนเส้นขีดพื้นฐานทั้ง เจ็ดเส้นขีดก็คือ汉字的七个基本笔画ต่อไปเราจะมาดูก็คือกฎเกณฑ์การเขียนตัวอักษรจีนเขียน เส้นในก่อนขีดในก่อนนะครับโอเคตามกฎเกณฑ์ก็คือ先横后竖ก็คือ先横横ก่อนนะครับ后竖ก็ขีดตั้งนะครับ แล้วก็从上到下ที่เราเขียนเลขสาม上แล้วก็到下จากข้างบนมาข้างล่างนะครับ หรือต่อไปก็จะมีอะไร从左到右เช่นเราเรียนมาคำว่าหนีนะครับ หนี แล้วก็从里到外หมายถึงจากข้างใน เขียนไปข้างนอกเช่นตัวที่เราเรียนคำว่าเจียน หรือว่าที่เราเรียนมาเย่ เขียนข้างในแล้วก็ข้าง อีกตัวไปก็คือ先里边后外边ข้างในก่อนข้างนอก อันนี้เปรียบนี้เราต้องเขียนข้างในก่อนนะครับเช่นคำว่าเถียน แล้วค่อยปิดประตูนะครับ หรือคำว่า กัวกัวประเทศนั้นนะครับ เขียนข้างในเสร็จก่อน ค่อยปิดค่อยปิดประตู นะครับ ต่อไปก็คือ ยังมีอันหนึ่งก็คือ从上到下มีแล้วแล้วก็先中间后两边เช่นคำว่าเสี่ยวนะครับ ครับเซียนจงเจียนก็คือเขียนให้ขีดตรงกลางก่อน เดี๋ยวค่อยไปเขียนชิ้นขีดสองข้าง โอเค นะครับทำไมต้องเขียนตามที่เขา บังคับเรานะครับจากซ้ายไปขวาจากบนมาล่าง จากข้างในแล้วค่อยเขียนไปข้างนอกหรือเขียน เขียนข้างข้างในก่อนค่อยเขียนข้างนอกนะครับเสร็จแล้วเมื่อเราเขียนอักษรเขียนมานานๆแล้วศึกษาไปเพิ่งรู้ ว่าทำไมต้องอย่างนี้ เพราะว่าการเขียนตัวอักษรของจีนนี้ในผ่านมา หลายพันปี บรรพบุรุษก็เลย ศึกษามาแล้ว ว่าตามเส้นขีดไหนเขียนออกมาจึงจะสวยจึงจะเขียนได้เร็วขึ้น ก็เลยมีกฎเกณฑ์การเขียนอักษรออกมา ครับเมื่อเราได้ดู การเขียนในพู่กันแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่า เส้นเขตเมื่อกี้ในพู่กันนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจนเราจะมาดูเขียนด้วยมืออีกรอบหนึ่งนะครับ ครับพู่กันที่เราเขียนนั้นอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าก็ การฝึกเขียนพู่กันไม่ได้เขียนทุกวันนะครับ ก็เลย เมื่อก่อนนี้เขียนอยู่นะครับแต่หยุดมาหลายปีแล้วเมื่อมาเขียนเพิ่งรู้ว่าลายมือนั้นขี้เหร่มาก ไม่กล้าโชว์นะครับอ่าฉะนั้นเรามาทบทวน ใช้พู่กันเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับโอเคเราเริ่มต้นนะครับ 汉传统汉字基本笔画有八种อันนี้ก็คือ มีแปดขีดนะครับแต่เราใช้พู่กันเขียนมีแค่เจ็ดขีดนะครับ อันนี้มีแปดขีด传统传统ก็คือตามที่มีมานะครับโอเคเส้นขีดแรก เราออกเสียงว่าเตียนใช่ไหมครับเตยอันเตียนอยู่เนี่ยครับ เตียนเตียนก็คือจดนะครับจดอันนี้เตียนนะครับจดหนึ่งก็เรียกว่าเตียนนะครับเตยอันเตียนจดหนึ่งนะครับเตียนจะเป็นเหิงนะครับเหิงเหิงตัวนี้ครับเหิงเหิง เหิงก็คือจากซ้ายเขียนไปขวาเหิง เขียนไปเรื่อยๆเหิง นะครับเหิง เหิงเสร็จแล้ว竖竖竖ก็เขียนขีดตั้งใช่ไหมครับตั้ง竖 อ่าเตียนเหิง竖 ต่อไปก็จะเป็นเผีเผีนี่ก็จาก ขวาลากไปทางซ้ายเผี นะครับเผีนะครับอันนี้เพอเยเผี นะครับเผี เผีเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้า หน้าหน้านี่จากอะไร ซ้ายไปขวาหน้า หน้าเมื่อหน้าเสร็จแล้วจะเป็นอีกตัวหนึ่งถี นะครับถีจากข้างล่างเขียนขึ้นไป บางทีภาษาจีนบาง ท้องถิ่นเขาจะเรียกเถียวเถียวก็คือจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็เถียวถี ถีเสร็จก็เจอ เจอก็จะเป็นตัวนี้ครับจะมีเหิง竖折หรือว่าเหิงเจอก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ เจอเจอก็คือแบบนี้นะครับแบบมีโค้งกลับนี้เขาเรียกว่าเจอนะครับตัวสุดท้ายในตามที่ใน ที่เขาว่าป้าจงนี้นะครับอันสุดท้ายก็คือชู่โก ก็เขียนลงมาตรงๆแล้วก็ตวัดขึ้นไปชู่โกชู่โกครับไอ้นี้ในภาษาจีนเรียกว่าหยงจื้อป้าฝาหยงก็คือตัวอักษรหยงนี้นะครับ ความหมายคือตัวอักษรหยงนี้มีอักษรจีนอยู่มีเส้นขีดภาษาจีนครบทั้งแปดเส้นขีดนะครับนี่เตียน เหิง เจ๋อหรือว่าชู่โกใช่ไหมเหิงเผียเผียหน้า ก็มีครบมีครบอันนี้หยงนะครับมีครบหมดเลยนะครับ ทั้งเจ็ดเส้นขีดนะครับหยง นะครับหยงครับ อืมที่เรามาทบทวนนี่ก็คือ เราต้องจำได้ เพราะในแพทเจ็ดจุดสี่นั้นไม่เลยมาเขียนเขียนออกเส้นเขียนหนึ่ง สอง สามแบบนี้มา ให้เราจำชื่อของปกเส้นเขียนนี้เช่นเตียนเตียนก็คืออ่าเตียนใช่ไหมครับอันนี้เตียน เตียนอ่าต่อไปชู่ ชู่โอเคต้องจำตัวนี้เรียกว่าชู่ชู่นั่นก็คือหมายถึงไงนี้นะครับ ชื่ออักษรจีนก็คือชู่ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับชู่ ชู่เสร็จแล้วก็คือเผี เผีนี่เขียนยากนิดหนึ่งนะครับเขียนยากนิดหนึ่งเผี เผีเผีเผี อาจจะเขียนยากนิดหนึ่ง เผีจะเขียนยากหน่อยนะครับหน้า ทีละตัวนะครับหน้าอยู่นี่นะครับหน้าเราต้องจำไหนนะครับถี แล้วก็เจ๋อ อ่านะครับเจ๋อโกนี่ไม่มีนะครับตอนสอบนั้น ในข้อสอบจะไม่มีคำว่าโกออกมาครับตอนที่สอบสิ้นคิดของ เอ่อ ตัวอักษรจีนจะไม่มีคำว่าชู่โกนี้ออกให้ มีแต่เตียนนะครับหนึ่งเตียน เหิง ชู่ เพีย หน้า ตัวถี นะครับ ถีที่สอบนะส่วนมากจะมีพวกนี้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะมีเจ๋อเหิงเจ๋อชู่เจ๋อก็แล้วแต่นะครับส่วนมากจะมีแค่สี่ห้าตัวนี้มีแต่ไอเตียนเหิงชู่เพียหน้าถีนะครับอ่ามีอยู่ที่ออกนี้ ครับอันนี้ก็คือเส้นขีดพื้นฐานของตัวอักษรจีนนะครับต่อไปเราจะดูว่ากฎเกณฑ์การเขียนอักษรจีน มีอะไรบ้างนะครับเพราะเส้นขีดเราเรียนมาแล้วนะครับโอเคนะครับเซียนเหิง后竖ก็คือเมื่อเราเห็นตัวอักษรจีนแล้วอ่าก็คือถ้ามีเส้นขีดนอนเราก็ต้องเขียนก่อน เช่นที่เราเรียนมานะครับตัวแรกก็คืออะไรครับ เหิงใช่ไหมเซียนเหิง后竖อ่า十ที่เราเรียนตัวแรกๆเลยครับอ่าเซียนเหิง后竖และตัวอย่างที่เราเขียนมันก็คืออ่าเหิงเซียนเหิง后竖โอเคนะครับอันนี้คือเส้นขีด ของก่อน เส้นขีดตั้งนะครับโอเคอันที่สองก็คือเซียนเผี后捺เซียนเผีอันนี้เผีนะครับ后捺ก็ตัวนี้ หรือว่าไอ้ตัวนี้เซียนเผี后捺ครับ ข้อที่สาม从上到下从上到下เส้นขีดปูน แล้วก็ไปหาข้างล่างนะครับ上ก็เช่นตัวนี้นะครับอ้าวหนึ่ง上上นะครับ从上到下หรือเขียนยากหน่อยก็从上到下โอเคเขียนตัวอักษร从上到下จากข้างบนเขียนมาข้างล่างนะครับ从左到右ก็คือตัวอักษรจีนจะเบี่ยงเบนเปรียบประกอบเป็นโครงสร้างแบบซ้ายขวา เราก็จะเขียนด้านซ้ายก่อนเข้าไปขวาเช่นตัวนี้คำว่าหนี ที่เราเรียนมานะครับหนีต้องง่ายๆ หรือว่าทา นะว่ายังมีตัวอื่นนะครับ เอ่ออีกข้อต่อไปคือ先进后关ก็คือถ้าเจอตัวอักษร เป็นกำแพงสี่เหลี่ยมล้อมรอบเราต้องเขียนข้างในก่อนค่อยมาปิดประตูนะครับตัวอย่างเช่น ที่เอาออกมาเนี่ยก็คือเขียนตัวนี้นะครับเขียนข้างในก่อนนะครับค่อยปิดประตู นะครับหรือที่เราเรียนอีกตัวก็ขุยก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับเขียนข้างในเสร็จค่อยปิดประตูนี้ นะครับต่อไปก็คือ先中间后两边ความหมายคือเขียนตรงกลางขีดตรงกลางก่อน แล้วก็ ขีดสองข้างตัวอย่างเช่นคำว่าอันนี้เสียวใช่ไหมครับเลือกเขียนตรงกลางแล้วค่อยมาสองข้างเสียวนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือ กฎเกณฑ์หลักการเขียนตัวอักษรจีนนะครับเราต้องจำหลักการนี้ให้ได้เพราะว่าในข้อสอบจะออกเป็นยังไงเราไปดูตัวไปนะครับข้อสอบจะออกยังไง ตามเส้นเขียนนี้โอเคข้อสอบแรกคือ倒字的第十画是什么นะครับอันนี้ก็คือมาจากข้อสอบ PAT เจ็ดจุดสี่นะครับ อ่าข้อที่แปดนะครับ倒字的第十画是什么อ่าความหมาย倒字的第十画หมายถึงเส้นเขตที่สิบ ของ คำว่าเต้านี้เป็นเส้นเขตไหน เมื่อไร มาแล้วเราจะมารับดูจะมาเขียนตามลำดับขีดเขียนตามลำดับขีดก่อนว่าตัวอักษรเต้าจะเขียนยังไงนะครับโอเคแน่นอนเราก็ต้องมาเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอืมสิบ สิบ สิบก็คือจุด จุดนี้ภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ จุดก็คือเตียนใช่ไหมครับเตียนเราก็รู้เอ้าสามหนึ่งสองสามสี่นี่ตัวนี้เรียกออกเสียงว่าเตียนโอเคเราในตัวนี้ เตียน นะครับเตียนโอเคเราจะเขียนอีกรอบนะตัวอักษรเขียนในจบก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ้าวเขียนไม่ค่อยสวยนะครับเต้าตัวนี้ ครับอันนี้ก็คือข้อสอบที่ออกแบบหนึ่งว่าให้เรามานับเส้นขีด ขีดที่เท่าไหร่ แล้วก็ เอาชื่อของเส้นขีดออกมาให้เรามาเลือกเอาเหมือนตัวนี้เต้าก็คือขีดที่สิบของเต้าเป็นเส้นขีดไหน หรือบางทีอาจจะเป็นเส้นขีดที่ห้าที่หกที่十画ที่十一画หรือ十二画แล้วแต่เขาออก เราต้อง เอ่อจำกฎเกณฑ์เมื่อกี้ให้ได้ก็คือ เอ่อทำเขียนที่ไหนก่อนแล้วค่อยถึงที่ไหนนะครับอีกอย่างก็ต้องจำชื่อของเส้นขีดของจีนเช่นอันนี้เตียนใช่ไหมเหิงสู้เพหน้าต้องจำให้ได้ครับโอเคข้อต่อไปลองดูออกแบบไหน อืมตามเมื่อกี้ฮะข้อเมื่อกี้นะครับเขาออกเป็นชื่อออกมาและหรือบางทีก็อาจจะออกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า它也可以出成这个样子ก็คือข้อสอบอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ倒置的第十画是什么คำสั่งเหมือนกันหมดนะครับอ่าแต่โจทย์มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็จะง่ายๆครับก็จะเอาเส้นขีดออกมาลุยตรงเลยนะครับถ้าเรารับไป รับไปก็มาหาทันทีนะครับถ้าไม่จำชื่อเส้นขีดไม่ได้อันนี้ก็ทำง่ายกว่านะครับก็เหมือนเดิมครับ一二三四五六七八九十十一十二โอเคอันนี้เราอะไรตัวนี้นะครับ十อยู่นี่นะครับ เมื่อได้แค่ไหม一二三四五六七八九十อ่าอะไรแล้วก็ตัวนี้อันนี้ง่ายหน่อยนะครับอยู่ที่นี่ ข้อที่หนึ่งอันนี้ง่ายหน่อยถ้าออกข้อสอบแบบนี้ง่ายไม่ต้องจำชื่อมันนะครับครับโอเคดูข้อสอบแบบที่สองจะออกยังไง第九题下面哪项说法正确下面哪项说法正确ข้อต่อไปข้อไหนถูกต้อง ก็ต้องมารับดูเส้นขีดตัวอักษรจีนมีขีดไหนบ้าง อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ข้อแต่ละตัวเราต้องมารับดูว่าข้อไหนถูกเขาถามว่าข้อไหนถูกนะครับเรามารับดูข้อไหนถูกครับ第一题近字有七画近字有七画อันนี้ก็หมายถึงว่าตัวอักษรจีนนี้มีเจ็ดขีด นะครับเจ็ดขีดเราก็ต้องมาเขียนดูแล้วมีกี่ขีดนะครับโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอีย เอารู้สึกถูกข้อนี้แล้วนี่ ใช่ไหมครับอ่าตอนทำถ้าข้อนี้ถูกต้อง เราก็ไม่ต้องทำต่อไปเลย แต่ เพื่อจะ วันนี้ก็คือเวลาเยอะอ่าเราจะมาดูว่าตัวที่สองมันผิดที่ไหนนะครับตัวที่สองเหมือนกันเราจะเขียนดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปดอ่าอันนี้มีแปดนะครับแต่ข้างในบอกว่าเก้านะครับโอเคที่สามจิ้นจิ้นมีเขาบอกมีห้าขีดนะครับเราเขียนดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจริงๆตัวนี้มีเจ็ดเนาะ อ้าวครับตัวที่สี่ตัวที่สี่เหมือนกันบอกว่าถิงจื้ออยู่ชี้画ตัวนี้มีเจ็ดขีด มีเจ็ดนะครับเขียนดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกนะครับ จากนั้นก็คืออันนี้ครับบอกว่าโค้ดนี้ตัวแรกๆเราก็ไล่แล้วว่าโค้ดนี้เป็นโค้ดถูกต้องนะครับ สอง สาม สี่โอเคนับดูนะครับ ครับเอ่อ ข้อสอบทั้งสามข้อเรามาสรุปดูว่า เขาจะสอบอะไรอย่างไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่แปดนะครับเต้าจื้อที่十画是什么ก็คือเราต้องจำเส้นชื่อของเส้นขีดอักษรจีนได้ก็คืออะไรเตียนใช่ไหมครับอันนี้ออกเสียงว่าเตียนครับอันนี้เหิงสู้ เนี่ยก็อะไร อันนี้เพียนะครับโทษทีนะเพียอันนี้ก็เหิงต้องจำชื่อของเส้นขีดได้ อันนี้ก็ข้อที่แปดที่เราสอบนะครับ ส่วนนี้ข้อ แปดจุดหนึ่ง ที่เขาออกมาแบบนี้ก็คือง่ายๆคนนี้ง่ายนะครับอ่าเราแค่รับเส้นขีดตามลำดับขีดนั้นถูกต้อง คนนี้ก็ทำได้แล้วนะครับ ส่วนข้อที่ เก้า นั้นก็คือเราต้องจำนะครับ หลักการเขียนตัวอักษรจีนให้ถูกต้องนะครับ นับเส้นขีดให้ถูกต้องนะครับอ่าอันนี้ก็ถ้าจำได้มันก็ไม่ยากนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ 再见，谢谢大家。